สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ จะมานำเสนอ การคิดสูตรหวยรางวัลที่หนึ่งนะครับ คำเตือนการลงทุนมีความเสี่ยงโปรดใช้วิจารณญาณในการซื้อ นะครับเป็นการเป็นแค่แนวทางนะครับไม่ได้ชักชวนให้ใครซื้อ ตามนะครับเป็นการคิดคำนวณหาสูตรรางวัลที่หนึ่ง หกตัวเพื่อซื้อ ลอตเตอรี่เท่านั้นนะครับสนับสนุน การแทงหวยรัฐบาลเท่านั้นนะครับเรามาดูกันว่างวดสิบหกมีนาได้เลขอะไรบ้างนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเราก็เอา รางวัลที่หนึ่งของงวดที่ผ่านมานะครับแปด สาม ห้า ห้า สาม แปดนะครับออกมาเป็นตัวตั้ง นะครับตัวตั้งเสร็จนะครับ แปด สาม ห้า ห้า สาม แปด นับต่อจากนี้ไปเลยไล่ต่อไปเลยนะครับจากแปดก็จะเป็นเก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ลงท้ายด้วยสามนะครับ ทีนี้ เอาสามไปบวกกับหนึ่งตัวนี้ได้สี่ สองบวกกับศูนย์ตัวนี้ได้สองนะครับ จับเลขมา จะคิดได้แปด เก้า ศูนย์ สี่ สอง สอง กับอีกหนึ่งหางห้า สาม แปด สี่ สาม สอง ผลออกรางวัลที่หนึ่งนะครับออกแปด เก้า ศูนย์ สี่ สอง สองออกตรงๆนะครับ มาดูงวดล่าสุดนะครับ หนึ่งเมษาก็เอารางวัลที่หนึ่งของสิบหกมีนามาตั้งเป็นตัวตั้งนะครับแปด เก้า ศูนย์ สี่ สอง สอง ไล่ต่อไปเลยนะครับสองก็จะเป็นสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตกที่เจ็ดนะครับตัวสุดท้าย นะครับเหมือนเดิมเอาเจ็ดขึ้นไปบวกห้า ได้เท่ากับสอง หกตัวนี้บวกกับสี่ได้เท่ากับศูนย์นะครับคิดได้หกตัวนะครับชุดหกตัวก็จะเป็น แปด สาม สี่ สอง หก ศูนย์ สี่ เจ็ด สอง สอง เจ็ด ศูนย์ ผลรางวัลที่หนึ่งออกนะครับสี่ เจ็ด สอง สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ หกตัวตรงเลยนะครับรางวัลที่หนึ่งมาดูงวดถัดไปนะครับ งวดสิบหกเมษายนนะครับ ก็คิดแบบเดิมนะครับเอารางวัลที่หนึ่งของ งวดหนึ่งเมษามาคิดนะครับมาตั้งเป็นตัวตั้งนะครับ สี่ เจ็ด สอง สอง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายก็ไล่ต่อไปเลยครับเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับตกที่ห้า เอาห้าขึ้นไปบวกสามเหมือนเดิมนะครับห้าบวกสามได้แปด สี่บวกสองตัวนี้ได้หกนะครับจับตัวเลขนะครับ ได้สองชุดนะครับ ก็จะได้เลข สี่ หนึ่ง สอง แปด สี่ หก สอง ห้า ศูนย์ แปด ห้า หกนะครับ มาดูว่าสิบหกเมษา เลขจะมาไหมมาเต็มทั้งหกตัวหรือไม่ คนที่ชอบสี่ตัวก็ตัดเอานะครับ สี่ตัวก็จะเป็นสองแปดสี่หก กับ ศูนย์แปดห้าหกนะครับ ชุดสามตัวก็จะได้ แปดสี่หก แปดห้าหกนะครับ ก็ลองดูนะครับ ขอให้คนที่ติดตาม ถูกรางวัลที่หนึ่งมีเงินใช้ รวยๆปังๆนะครับ อย่าลืมกด ติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ